ครับสวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็ได้งัวแม่ลูกมาฝากงามงามเลยพี่น้องนะ งัวเป็นตะเลียงครับ งัวดูกหมูงัวท้องสร้างอ่างเลือครับโพนอ่างลาง บีบบ่บ่มครับจ้อยบ่เป็นงัวมื้อนี้ครับ ความสูงแม่อยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกไปหาร้อยสามหาแล้วครับ ลูกตัวที่สอง เป็นตะเลียงครับนี่ครับเบิ่งเฮาปากใหญ่ๆ ครับ ลูกสาว สามสี่เดือนครับพี่น้อง เปิดราคาไว้ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานด้วยครับนี่ ลูกยางงามเลยครับ ลูกได้เครื่องดำเครื่องโบดด้วยครับ งามๆครับ นี่ แม่ ได้เครื่องดำ แดงครับผม แต่ว่าก็เครื่องก็ดำอยู่ครับ ครับนั่นแหละเบิ่งแม่ครับ ปากใหญ่ๆครับบามันครับบามันของแท้เลยบามันหูกิน นี่แหละครับเลี้ยงง่ายกินง่ายมันเหลียวเบิ่งเฮาครับ สงสัยกล้องครับเบิ่งเลยพี่น้องเด้อผมสิถ่ายธรรมชาติ เห็นแบบธรรมชาติเบิ่งลูกสาวยางงามเลยครับ ลูกสาวงาม ครับ บามัน รับประกันแข้งขาขาโทขาถอนครับเดือนหนึ่งครับ เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังแล้วพี่น้องนะ ง่วงจีนี่โอ้ยเลี้ยงง่ายโตโตโตพีมันนี่แดงคือกัน เป็นเป็นสาว ขนาดเจ้าแม่สาวลูกมันเนี่ยลูกสาวตัวเนี่ยเขาจะขายสองหมื่นกว่าครับแล้วลูกสาวมัน ได้แดงคือกันนี่ลูกตัวที่สองเนี่ยครับพี่น้องเนี่ย นั่นแหละ เอ่อพี่สาวเขาบ่ให้มาเขาจะเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ต่อไปครับ เนี่ย ครับ เต้านมดีนมซีบ่มีติงไม่ได้ครับ นี่ เป็นตะเลี้ยงครับครับ หนังหนาฟ้าใหญ่ง่วงมื้อนี้ครับ อยากเต้นกล้องเต้นผมจังน้อยอยู่มันก็สิว่ามันหยังบ่รู้ นั่นแหละแนมอยู่นี่ครับ ด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อ สนใจก็ทักมาโทรมา ส่งให้เลยส่งให้ฟรีครับ แต่ขอเป็นใกล้ๆครับเพอรถ บ่ดีปานใดรถเก่า แล่นไกลบ่ได้ครับพี่น้อง นั่นแหละ สรุปเลยกินนมแล้วบัดนี้ครับ ถ่ายธรรมชาติด้วยครับสิบ่ถ่ายไกลปานใดหรอกครับ ถ่ายห่างๆไว้จักหน่อยจักสามเมตรห้าเมตรก็สิถ่ายไกลหลายก็สิว่าตัวใหญ่ ครับนี่ นี่ประมาณ ที่ผมเล็งอยู่นี่ประมาณเจ็ดเมตรแปดเมตรไปแล้วนี่ ครับ เก่าใกล้สองสามเมตรแล้วก็สิเต็มจอ ก็บ่อยากซูมครับเอาธรรมชาติเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับ อากาศ ครับเจ็ดโมงกว่า แดดกำลังออกครับกำลังพอดีแหละครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยครับ พูดคุยกันได้ครับแล้วถ้าไกลๆเด้อพี่น้องเด้อก็สิลดบ่ได้หลายเพราะผมส่งให้ฟรีครับ ครับมา ส่งเดินทางฟรีครับ ไกลๆก็คือส่งให้ฟรีตลอดครับ บ่มีถามหาค่าน้ำมันบ่มีถามหาหลักกิโลหรอกครับง่ายๆสบายๆเลยครับ นั่นล่ะ ผมว่ามันอ่างโพนอ่างลางดีหนังหนาดีดีพัวหางกะลามยาวดีเลย พอเข้าลงมาหอดเล็บหน่อยเดียวครับ เนี่ยหางเสียไปไว้พี่น้อง ผมก็ลองก็เห็นนี่แหละผมก็ได้นี่ละ ที่กี้ก็ ก็พวนอยู่หรอกแต่ว่ามันหนังสิเป็น เอาหมูได้มากกว่าก็สิเป็นหนังบางกว่านี้อยู่ แต่ตัวนี้มัน ผมว่ามันเป็นตะเลียงมันหนังหนาซายใหญ่ดีแล้วงัวแบบนี้มันให้ลูกดีส่งลูกดีสำบ่ผิดหวังอ่ะพี่น้อง นี่เอาไปข้าวเดียว ก็ได้ทับเลยนี่ผมว่า เพราะว่ามัน ลูกมันก็สามสี่เดือนห้าเดือนแล้ว ครับนั่นแหละ บ่เสียเวลาเด้อพี่น้องเด้อซื้อแม่ลูกนี่ได้เร็วครับ เพื่อซื้อสองได้สามเถอะครับ นั่นแหละ นี่เอาไปพี่น้องเลย ผมว่ามันสุดยอดของว่าแม่เบิ่งเบิ่งเพื่อนลางเด้อครับเบอร์เรื่องย้อนโอนโตนดีดีเต้านมดีนมตีบ่มีติงเลยเบิ่งลูกสาวแล้วครับ ตัวพีมันนะครับอย่างงามคักเลยครับ สองหมื่นกว่าเขาเจ้าบ่ให้มา นี่พีอีลูกสาวตัวนี้ เขาเจ้าให้มาแต่แม่ลูกเขาเจ้าคันบ่จำเป็นเขาเจ้าบ่ขายครับนี่ เขาเจ้าว่ามันให้ลูกดีมันเป็นตาเลี้ยงครับ เลยครับพี่น้อง งามถือว่าคุ้มครับ เห็นว่าสองตัวสองหัวใจพี่น้อง เอาไปเลี้ยง เลี้ยงง่ายกินง่ายว่ามั้นี่ลูกสาว ครับ งาม น่ารักดีครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยด่วนๆนะครับผู้ใดโทรก่อนได้ก่อน ครับนั่นแหละ ผมว่าสุดคุ้มละเบิ่งโกกหางใหญ่ไงครับลูกเป็นไง โอ้ใหญ่ เป็นลูกพ่อหลอดเด้อครับลืมบอกไปแล้วว่า เฮาบ่ได้ใบได้หลอดมาดอกเฮาก็เป็นลูกหลอดแหละครับก็เจ้าสิใส่หลอดมาเบิดแหละครับ นี่เป็นลูกพ่อหลอดครับ นั่นแหละ ความทรงลูกดี ครับผม อ่ะ นี่มันสง <laughs> สงสัยก่อนเนี่ย ที่ว่ามันยังบ่อ่ะเบิ่งเบิ่งเป็นหยังดอก อืม อืม อืมสงสัยก่อนว่าเป็นหยังดอกเออเออเออนั่นละ เออ สงสัยกล่องเนี่ยเออ เป็นหยังที่ว่า แต่ดังจมูก จมูกดำแต่ว่าจมูก ก็ห้อยเสียกเขียกจักหน่อยหนึ่งได้ครับพี่น้องบอกกันนั่นน่ะ ที่ว่าบ่บอกนั่นล่ะบ่เป็นหยังครับก็ธรรมดางัวสนเข้า สิบ่ให้มีห้อยเสียกเลยก็สิเป็นไปบ่ได้ครับผม นั่นล่ะ บอกกัน นั่นล่ะแต่แนวอื่นผมว่าบ่มีตำหนิหยังเลยล่ะนมก็ดีดีนมทอก็ปิ๊บเลยแหลมปิด ครับผม นั่นล่ะถ้าให้พี่น้องเบิ่งครับ พิจารณาเบิ่งก่อนตัดสินใจครับ มีงัวคู่เดียวเฮาก็ทายคู่เดียวนี่แหละครับ บ่ได้มีหลายตัวคือเขาหาได้ส่ำใดก็ขายไปส่ำนั้นล่ะครับพี่น้อง นั่นล่ะ ลูกสาวนี่ก็คุ้มแล้วครับพี่น้องเบิ่งคักเบิ่งใกล้ๆรถ แข้งขาใหญ่เลยครับพี่น้องใหญ่ไปหนางัว สามสี่เดือนนึงเนาะเบิ่ง หน้าก็งามดีครับหน้ารอ ครับพี่น้อง เอา ครับผมก็ขอขอบคุณด้วยครับที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มครับขอบคุณหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำนะครับสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยครับ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ